สวัสดีค่ะ ทะเบียนรถหลวงตาบุญชื่นหลังเดินธุดงค์ครบ 11 วัน เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 67 ที่วัดทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ อายุ 76 พรรษา เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้ถวายสิ่งของ ขอพรเป็นวันสุดท้าย จากที่ท่านเดินธุดงค์ด้วยกันครบ 11 วัน เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า รับน้ำที่โยมถวายแค่พอกินไม่รับปัจจัยไม่สร้างวัตถุมงคล ท่านไม่มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ไม่มีใบ้หวย แต่มีคำสอนอันเรียบง่ายและท่านประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นแบบอย่าง โดยท่านเดินธุดงค์ผ่านป่าผ่านเขาเขตชุมชนผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาว ฝ่าเท้ามีแต่รอยแผล เดินธุดงค์เผยแผ่ พระธรรมบารมีของท่านเกิดจากการสะสมด้วยการกระทำทั้งนี้ท่านมีชื่อเสียงและบารมี จากการเดินธุดงค์ท่านเดินธุดงค์เท้าเปล่าไม่รับปัจจัยรับแต่น้ำและมอบน้ำที่ได้ให้โรงเรียนอนามัยโรงพยาบาลโรงพักอบต.ตามท้องถิ่นที่ธุดงค์ผ่าน แวะพักค้างคืนที่ไหนก็พาญาติโยมสวดมนต์ทำวัดแสดงธรรมตามโอกาส ผู้คนที่ศรัทธาไปให้ท่านเคาะหัวเพราะเชื่อว่าเป็นมงคล เมื่อถึงเวลาหลวงตาเดินทางกลับหลายคนลุ้นว่าหลวงตาจะนั่งรถคันไหน จากนั้นก็มีรถตู้โตโยต้าสีขาวทะเบียนฮนกฮูกออ่าง 1958 กรุงเทพมหานคร เมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากวัดหลายคนยืนมองเลขทะเบียนรถหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ลุ้นลอตเตอรี่ในงวดที่จะมาถึงตามความเชื่อส่วนบุคคล 1958 ขอบคุณสยามนิวค่ะ